อยู่ที่สำนักสงฆ์ภูผาขามเนี่ย ต้องใช้น้ำออกบ่อ หรือน้ำมาน้ำซึมน้ำซับจาก ไอ ทางไปภูผาขาม ต่อท่อลงมาใส่ไว้ทั้งหมดมีอยู่13ถัง ถังละ1,000 ลิตรมีอยู่5ถัง มี6ถัง แล้วก็1 2 3 4 5 6 7ถังละ 3,000 มีอยู่6ถังเนาะ7ถัง ถามผู้ใหญ่หงวนยางพิสารอดีตผู้ใหญ่บ้าน ตอนนี้ก็ อายุก็เท่าใดแล้วลุงหงวน
78ครับ
78 ปี แต่รักษาตัวเองด้วยธรรมะโอสถ คือป่วยนะมีเราเป็นสถานีศูนย์รวมโรคแห่งประเทศไทย เบาหวานความดัน
เขา
โรคเกาต์อยู่ในนี้ ยังบ่เป็นแต่โรคอกหัก
<laughs>
เพราะว่าซื่อสัตย์ต่อภรรยามาก น้ำมันพอใช้อยู่บ่ลุงหงวน
ไม่พอครับ เวลาเขาเพิ่นมาทอดผ้าป่าจาก ญาติโยมจากชลบุรีมานี่ไม่พอ
คือจักเขาสิมาย่ามใดก็บ่จักผ้าป่านะ
ครับผมเมื่อกี้นี่ครับ10 ปีที่ผ่านมา เขามาว่า
ไม่พอ
ไม่พอครับได้สั่งน้ำถังจากชาวบ้านขึ้นมาช่วยสนับสนุน
อ๋อ
บางคนก็ลงไปอาบที่บ้าน
แต่ถ้าหากบ่มีงานเนี่ยก็
พอ
ประหยัดอยู่กับพอใช้แต่ทั้งนี้จะต้องไม่พูดถึงการที่เอาผสม
ประหยัดอยู่พออยู่พอไป
เฮ็ดอันตาบซีเมนต์ตอกๆแตกๆนี่
ครับผม
ถ้าผสมมันได้ละบ่พอคือกัน
โอ้ยแห้งขาดหลายแล้วตัวนี้
โอ้ ว่าง่ายๆว่าถังน้ำนี่ได้หลายเท่าใดแห่งดี
ครับผมโอ้ย สาธุเพราะว่าไอ้ตอนนั้นก็จะ กล้องเอาน้ำฝนบ้างน้ำอันนั้นบ้างนะน้ำฝนที่อยู่ใน เจดีย์ ศาลาเล็กๆน้อยๆ
อันนี้ถามลุงหงวนว่า น้ำมันนี่นะกินได้บ่
ได้ครับ
บ่ได้ผ่านการกรองกันหยัง
ไม่เลยไม่เลย
บ่เป็นโรคเป็นภัยหยังบ่
โย่ตั้งแต่โบราณมันก็กว่า200 ปีแล้วกินมาอยู่ดี
โอ้
แต่เดิม
คนมาหาของป่าก็มากินอยู่นี่
โอ้ยของปลาเก็บผักหวานเลี้ยงโง่เลี้ยงควายมากินอยู่นี่หมด
แต่ถ้าได้ทางกองสิดีบ่
โอ้ยมันก็ดีมากแล้วมันหักหาไม่ได้แล้วบ่มีงบประมาณ <laughs> ครับผม
ยกเว้นว่าสิแพ้กันเนาะ
ครับยกเว้นเราที่แพ้
คนไทยบ้านห้วยยางเนาะ
ครับผม
เฮือนละ500
เดือนละ500 200 300ก็ได้
แล้วแต่ศรัทธาเนาะ
ครับแล้วแต่ศรัทธา
ผู้ใหญ่โกนเป็นประธาน
ครับผม
<laughs>
<laughs> ได้
ผู้ใหญ่โกนออกก่อน 1,000 บาท
ครับ ได้
จักมันถังเท่าใดเนาะ ถังกรองเนาะ
ผมก็บ่เคยซื้อครับ
ถามข่าวเบิ่งแหน่เด้อ
ครับ ครับ ครับผม
ร้านใดผมก็บ่จักได้
ครับผม ผมก็บ่จัก เพราะว่าบ่เคยได้ซื้อจักเทื่อ มีแต่เขามาซื้อ เขาซื้อมาถวายบ้าง แล้วก็ทางไอ้วัดได้งบประมาณมาซื้อบ้าง
มีเครื่องกรองอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เยอะ
ผมคือบ่เห็นถังกรอง
บ่มีครับ แต่เทิงก็บ่มี เพราะตรงนี้นะมาจากอ่างนั้นทั้งหมด อาศัยว่าหน้าฝนนี่คือมันมีเยอะ ก็เลยไหลมาเป็นธนาคารน้ำอยู่นี่
สรุปว่าถ้าได้ถังกรองน้ำเนาะ
ครับผม โอ้ย ดีมาก
เฮาสิไปกรองอยู่ปลายพุ้น หรือเฮาสิกรองก่อนลงมาเนาะ
ครับผม ครับผม ดีมากเลย
กรองก่อนลงมาแล้วจั่งมาเข้าถัง
ครับผม
แล้วก็เปิดกินได้เลยเนาะ
สามารถจะกินได้เบิด ไปคนไปไทยมา เฮาก็สิบ่ได้ซื้อนะ
เฮาสิกรอง